ได้ยินแต่ว่าเลขเจ้านั้นมันถูกแล้วล่ะว่าซั่น
โอ
เออเขามากระซิบ
้
จักแม่นไผเป็นผู้มาบอก
เขาย้ำให้ในตัวนั้นไหมสวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของ ผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยทาง Facebook ของไสวชายพรหมครับ FC ครับผม ตามแนวทางโค้งสุดท้ายของพ่อเพ็ง นะครับเนาะ ต่องวด มาเป็นเลขสูตรนะครับเด้อพอมือนี้นะครับมาเพิ่นว่าเป็นเลขฝันครับ FC ผม ว่าเพิ่นฝันจะได้ตัวใด FC กะก่อนที่เขาไปชมคลิปก็ให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผม มักกระจัดขัดกระพานนะครับเนาะคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาครับผม แนวทางของพ่อเพ็งวันนี้จะเป็นตัวไหนนะครับเนาะ ไปฟังพ่อเพ็งปฏิภาสู่ฟังนะครับเด้อ FC ครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเนาะไปหาพ่อเพ็ง เพิ่นฝันว่าจังไดนะครับ FC ครับผมเลขฝันของเพิ่นนี่แม่นเลยครับ FC ครับผม ของพ่อเพ็งเนาะครับ เอาเริ่มแดดฮ้อนแล้วครับ FC ครับ ไป สวัสดีพ่อเพ็งสวัสดี
ครับครับครับ
ครับผมสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับครับสวัสดี
ครับผม
พ่อไหวสวัสดี
มาตามโค้งสุดท้าย
ครับผม
พ่อเพ็งพี่น้องเนาะเลขสูตรเทวดา แล้วก็เลขความฝันเนาะ
เลขสูตร
ฝัน
เอ้า เลขสูตรนี้ได้แล้วเนี่ยเนาะ
มาแล้ว
โอ
ได้แล้ว
้
ต่องวดเลยเด้
เกือบโซ่
มือดังเมื่อแล้วบ่
ว่ามันเบิดเราตีปันนี่วะเนี่ย
เออ
เกือบโซ่สบับเก่าตัวนี้
เอองวดที่ผ่านมาเลขฝันเกือบสองกิ่งพี่น้อง
เออ
เกือบเพิ่นจะตีเป็นเจ็ดแล้วโอ้ย
มันแกนไร
เนาะ เออ
พอได้ลงให้ได้ลงให้แต่33นึงว่า
อ่ะ
ขาม33ไปก็มัน77ว่าก็มันลงให้นี่
อาญะเลย
อัญญาเลย
เขียนเป็นเขียนเลยพี่น้อง
เมื่อวายโอ้ย
นี่
แต่ว่าฝันอยู่เมื่อคืนน่ะ
โอ้ฝันเมื่อคืนนี่บ่ครับ
มีฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
อื
มาโดนๆบ่ค่อยฝัน
ม อ่ะ
ฝันก็เมื่อคืนอธิษฐานก็เลยฝัน
อ่ะ อืม
จังว่าเลขนี่มันก็สิบ่เข้าอยู่บ่ว่าซั่น
ครับผม
ก็สิว่าฝันว่าเขาเจ้า ความฝันนี่ฝันว่าเขาเจ้าหิ้วตาเขามาให้
โอ้
แต่ว่าเป็นข้าวเจ้าบัดนี้
อ้าวข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าบ่ได้สี
โอ้ข้าวเปลือก
เป็นข้าวเปียก เขาเจ้าหิ้วมาให้ ก็เลยว่าโอ้ว่าซั่นเอามาให้เต็มตาของเจ้านี่ว่าซั่น
อืม โอ้
ก็ถึงเหี่ยมันก็เหี่ยออกข้างๆเนาะ
อ่ะมันหล่นลาย
มันล้นหลาย
อ่า อ
ก็เลยืว่าโอ้ว่าซั่นดอก
ม
ว่าได้หลายจนล้นบ่เถอะ
ครับ
อืม
ได้หลายจนล้น
อืม
แต่ว่ามันสิเป็นจั่งใดมันสิเป็นคือฝันบ่
อ่ะ
อืม
เทิงมีผู้หนึ่ง มาบอกว่าโอ้ยว่าซั่น ถูกแล้วล่ะเลขเจ้าพะนา
โอ
เออ้
เขาเจ้าว่าน่ะ
มากระซิบ
มากระซิบว่าถูกแล้วเลขเจ้าว่าซั่น
ครับผม
แต่ว่าเขาหั่นบ่บอกว่าตัวใดแต่ว่ามีแต่บอกว่าถูกแล้วล่ะเลขเจ้าพะนะ
เออ
ว้ายตัวใดระบาดอยู่เตี้ย
อืม
จังว่าเอ้ามันสิถูกตัวใดน้อบาดนี่ว่าซั่นดอก
อ่า อืม
ก็พอตื่นขึ้นมาก็มานั่งคิดอยู่เอ๊ะ
อ่า
มันสิถูกตัวใดเลขว่าซั่นดอก
อ่าวิเคราะห์อยู่เตี้ย
ก็วิเคราะห์อยู่
อ่า
นั่งวิเคราะห์เลขอยู่ว่า เลขนี่ถ้ามันเติมมันสิมาเติม
อันเขาจะเอาหิวเขามาให้นี่หิวมาจาก
เก้า ตาเดียว
ตาเดียว
อ๋อ
โอ้
ข้าวเจ้า เม็ดงามงามขาวจานพัน
อืม
ครับ
อืม
หิวมากกับตาเดียว
ครับ
โอ้ตัวใดเนาะกับตาเดียวเนาะ
หิวมากับตาเดียว
อืม
จังว่าว่าอยู่ อ้าวซั่นเนาะก็คือคิดอยู่ดอกว่ามันเลขเข้าแล้วบ่ว่าซั่นเดะ
อื
อืม
คือจังหิวข้าวมาให้ว่า
ม
บาดนี้เพิ่นมีผู้หนึ่งมากระซิบว่าโอ้เลขเจ้าถูกแล้วล่ะเพิ่นว่า
เออ
อืม
เอ้ามันสิถูกตัวใดก็คิดอยู่คือกันว่ามันสิถูกตัวใด มันเลขปล่อยไปก็4 5ตัวพุ่นเนาะ
เออ
น่ะ
กอมันก็ได้มันสิเข้าตัวใดซั่นเดะ
เออ
เลขสามตัวกัซับไปซับมาอยู่
เออ
อ่า
ตัวเดียวหั่นละหังซับไปซับมา
เลขตัวเดียวแต่ว่าคนยายอยากให้มันตรง
อืม
วิเคราะห์เบิ่ง
แต่ว่าเขาว่าเอาเขามาให้นี่แสดงว่าเลขที่ปล่อยไปเนี่ยมันเข้าแล้ว
เข้าแล้ว
อืมเขาสิมีเพิ่มอยู่ว่าคันเลขเข้าแล้ว
จังว่า
ๆเนาะ
อืม
ก็หิ้วข้าวเจ้าเนาะมาให้เนาะ
เออ
ข้าวเปียก ตาหนึ่ง มาตั้งให้จนเหี่ยพุ่นล่ะ
เออ
ก็เลยว่าเลขนี่มันสิเข้าได้แล้วเป็น
เขาเจ้า
เก้า
ข้าวเจ้า
เขาเจ้ามันก็เป็นเจ็ดนี่
เออ
นั่นล่ะ
อืม
อืม
มันสิบ่ตัว772นี่บ่
จังว่าว่าเลย มีได้ยินแต่ว่าเลขเจ้านั้นมันถูกแล้วล่ะว่าซั่น
โอ
เออเขามากระ
้
จัก
ซิบ
จักแม่นไผเป็นผู้มาบอก
โหเขาย้ำให้แต่ตัวนั้นไหม
ว่า
อืม
อะไรเนาะท่านเนาะ
ก็เลยว่ามันถูกตัวใดว่าซั่นดอก
อืม
อืม
พอหูเมียขึ้นมาก็เลยว่าสาธุเด้อซั่นดอกสมพรปากเด้อ
อืม
อืม
ผู้มาบอกก็ได้ว่าซั่นดอก
อ่า
ให้มันถูกได้แฮงกำลังกัน
อืม
ขออัดขอเฟียงปู่อยู่ว่าซั่นดอก
กระตามันมีห่วงบ่
มีอยู่
มีห่วงอยู่บ่ ว้าย
กระต่ายมันมีห่วงอยู่
เอ๊ะ
ตาตีไปยังตา
เออฮะ กระตาดิ
เออ
กระต่ายนี่จักสิตีเป็นหยังตี
ไม่ได้จะสิ
บ่
เออ
ตีเป็นหยังแล้วกระตา
ได้ดอก ก็เลยคิดว่าคันมามันสิบ่เป็น05บ่ย้านกระต่ายมันๆเป็น0แล้วบัดนี้ข่อยจะสิเป็น5จังซั่น
เอ้า โอ้ โอ
ห่วย้
ก่อมันน่ะ
เขาเจ้าไหม
มันเก้าเนาะ
เออ มันก็ตัวนี้แล้วนี่ 927นี่แหละเขาเจ้าไง
นี่ล่ะ อืม อืม
มันบ่ตัวอื่นนี่เนี่ยเขาเพิ่นว่าตีเป็นเก้าบ่ไม่ยังไง
อืม
จังว่า
อืม
ก็บ่เคยตีเข้าจักเที่ยเนาะ
เออ
มันสิเป็นตัวใด
อืม
แต่ว่า
ข้าวเจ้า
อืม
เออเขาเจ้าเด้
อืม อืม
เจ้านี่มันเจ็ดอยู่แล้วบ่ล่ะ
เออ
อืม
ตามน้ำของเงินนั่น
เออตาม
แต่ว่าเขาเจ้าว่าตี
น้ำของมันเนาะ
ว่าเป็นหยังคันเป็นเก้า
อืม
อาจจะบอก 927ตัวเจ้าปล่อยไปนี่บ่
จังว่า จังว่า
อืม
เออมันก็มีอยู่แล้วนี่เห็นบ่ล่ะ
อืม
เพราะว่าเขาหิวเขามาให้แล้วนี่มันบ่ต้องไปแปลเป็นตัวอื่นนี่นี่
จังว่าแหล้ว
เลขมันเข้าแล้วเขาจะปล่อยนี่เห็นบ่ล่ะ
ก็เลยว่าโอ้ซั่นดอก
อืม
FC มานี่พอไหวมานี่กลับมาหาเฮงนี่
อืม
อืม
มันก็เลขเข้าแล้วก็สิได้ให้บอกตัวเก่านี่ตัวว่าซั่นดอก
เออ
อืม
ย้ำหนตัว
อืม
เออมีแต่ย้ำนี่ล่ะโค้งสุดท้ายก็ได้
เออฟันธงคนตัวมือนี่ไหมอืม
อืม
คันมาก็สิมาตัวนี้ล่ะ
เออตัวไหนอันเนี้ยเนี่ยเอา
อืม
อืม
แต่ละระวังตั้งแต่73ที่มันสิมานำ
โอ
ตัวเก่า
้อืม
ตัวเก่า
อ่า
เอา
อืม
ลงไว้จักหน่อย
ลง
นี่ล่ะ
ที่
ไปจักหน้อยตัว
เพิ่มไว้ตัวนี้ล่ะ
ขามเนาะ
เออ
74ก็มีแล้ว 72ก็มีแล้ว
เออ
เออขามไปยัง
แม่น
อ่า
73มาดีว่าอีกดิ
อืมนี่ล่ะ
<laughs>
เออ
หม่องมันน่ะ
อ่า
เที่ยมันกลับ773
โอ
เออ้
เพราะว่ามันเป็น337แล้ว
เออ
อ่า
แล้ววันนี้ก็เลขออกวันเสาร์คือเก่า
เออ
โอ
กว่ามันน่ะ
้
โอ้มันมี31อยู่แล้วมันต้องมี37
อืม
อ่า
ของพ่อเพียงนี่เห็นบ่ล่ะ
นี่ล่ะ
เอา
ตัวระวังตัวระวังคือ 37นี่ล่ะ
อืม
37
อืม แต่ว่าพอเพียงก็ไปจับลอตเตอรี่มาไว้แล้วล่ะ
เออ
โอ้
เออ337น่ะ
337เนี่ย
เออ
โอ
แต่ว่านี่ล่ะตัวเขาก็ซีบมาถึงย่านมันเป็นตัวนี้ล่ะ
้ อืม
ว่าถึกแล้วล่ะเจ้าว่าซั่น
อืม
เออ
อ่า
เลขเจ้าถึกแล้วล่ะว่าซั่น
โอ้สาม
ซื้อลอตเตอรี่มาแล้ว
ซื้อแล้ว
โอ้
337
โอ
ซื้อ้มาแล้ว จังว่าโอ้ว่าซั่นดอกมันไปหาอัน447มันบ่ได้
เออ
ก็เลยไปเอา 337
อืม
โอ้
นี่สิถือตัวนี้ติ
ออกมาก็เลยมาฝันซั่นดิ
เออ อ
โอ
พระเจ้าเพิ่นมาบ
ื
้
อก
ม
ว่าถึกแล้วเลขเจ้าเพิ่นว่า
อืม
เออ
ก็เลยว่าอ้าวมันสิถูกตัวใดว่าซั่น ก็
อืม
ภาวนาอยู่ดอกว่าสาธุเด้อสมพรปากเด้อซั่นผู้มาบอกก็ได้
อืม เออ
ได้ไปสร้างนี่ได้ไปแปลงมันเพิ่นแล้วว่าซั่นดอก
อืม มี
พอ
ให้ได้เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างในวันนี้
พอได้ไปทำบุญทำทานนำเพิ่นแด่ซั่นดอก้
โอ อืม
เดี๋ยวนี้เทิงอัน พระอาจารย์อยู่วัดเพิ่นก็อยากได้ที่ดินเติม
โอ
อ้ืม
แต่ว่าราคาก็สูงอยู่ดอก
อืม
อืม
ที่ดินน่ะ
อืม
8-9 ไร่พุ่นล่ะ
โอ้
เป็นขยายออกที่
เออเพิ่นอยากขยายวัด
อืม
ครับ
เนื้อที่ของวัดมันหน่อยเนาะ
แม่นเนื้อที่ของวัดมันน้อย
อืม
อืม
แต่ว่าที่ดินเพิ่นก็สิขายเป็นล้านพุ่นล่ะล้านกว่าพุ่นล่ะ
อืม
โอ้
8-9 ไร่ก็ได้
เอาบ่ยากดอกสามตัวแตกคนละ
สาธุสมพรปากสามตัวแตก
อืม
เออ
เด้อพี่น้องเอ้ย
อ่า
มาหาพ่อเพ็งพ่อเพ็งก็สิซอย
อืม
เอา
เขาวัดเบิด
อืม ครับผม
เพ่งบ่ไปใช้ดอกเงิน
อืม
เออ
ค้ำนะ
อืม
พ่อเพ็งก็มีอยู่พออยู่พอกินอยู่ดอก
เออ
อืม
เราว่าจะได้แต่ทำบุญนี่ละวะที่
ครับอยากได้จะทำบุญนี่ล่ะ
ครับ
พ่อเพ็งก็ได้อยากซอย วัดว่าอารามเพิ่นให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองเฮาเป็นชาวพุทธ
อืม อืม
ผู้นับถือพระพุทธศาสนาก็จะได้พึ่งพาอาศัย
แม่น เออ
ให้กราบได้ไหว้
นั่นแหละเนาะ
พ่อเพ็งก็บ่ได้หวังหยังดอก หวังอยากให้
อืม
แฟน FC ถือกันให้มีเงินมีคำ
ครับผม
อืม
ให้ได้ปลดหนี้ปลดสินสู่ผู้สู่คน
ครับ ฟันธงเลยเนาะพ่อเพ็งเนาะ
เออ
มีเพิ่มเติมคือมี337 แล้วก็37ตัวนี้ล่ะ
แม่น ตัวนี้ล่ะ
เพราะว่าฝันว่าได้หิวเขาเขาเจ้าหิว กระตาใส่เขามาให้
เออ
อืม
เลขเจ้าเขาแล้ววะดิ
เออเขาเจ้าก็บอกวางสั่นละว่าเขาแล้วเลขเจ้าว่าสั่น
อืม
เอาคำแม่นเขาแล้วอีหลีนี่บ่27กับ37นี่แหละครับ FC ครับผม
จังว่า เออก็คิดวางสั่นล่ะ
FC ก็ตัดเอาเด้อครับเด้อ
แต่ว่าก็
ข้าวเจ้านะครับอย่าลืมข้าวเจ้า
ก็บ่ว่าก็บ่มั่นใจปานใดดอก
อืมครับ
เพราะว่ามันเป็นความฝันเนาะ
ครับผม
อ่า
เออมันเป็นนิมิตไปแต่ว่าสูตรเฮ็ดมันก็ได้ตามมาจังซั่นล่ะ
อื
ตามเฮ็ดก็ได้
มครับผม
มันผันมาเข้ากับความฝัน
อ่าอ่า
ขอบคุณพ่อเพ็งเลยครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอ FC ทุกคนทุกคนจงมีโชค ตลอดไปตลอดปี